สนับสนุนโดย ควิกแสบแสบเข้าเส้น
ชื่อศิรินดา ชื่อลือชาค่ะ ชื่อเล่นชื่อมิมค่ะ อายุสิบหกปีค่ะ
อย่าโทรไปรบกวนเธอ อย่าไปเจอให้กวนใจ อย่าทำตัววุ่นวาย อย่าคิดถึงเรื่องเก่าต้องไม่ลืมว่าเป็นใคร เจ็บยังไงต้องทนเอา
ขอเพลงเร็วค่ะ
อย่าน้อย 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 อย่าน้อยใจ อย่าน้อย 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 อย่าน้อยใจ เหงาเหอะฉันไม่ว่าอะไร และฉันจะไม่บอกใคร อย่าไว้เลยละกัน
มิมมิมมิมตอนนี้เวลามิมร้องเพลงเร็วมันดูหน้าตามันไม่สนุกไปด้วยเลยอ่ะมันดูแบบ บอกว่าอย่าน้อยอย่าน้อยแต่ดูน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ นายเชษชาทองดีครับ ชื่อเล่นน้องเบสครับ
ช้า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 ๆไม่รู้เรื่องเลยพูดมาเนี่ย
พูดเสียงดังช้า
สวัสดีครับนายเชิดชาทองดีครับ ชื่อเล่นน้องเบสครับ
ๆต้องเป็นน้องได้ไหมเรียกเบสเฉยๆได้ไหม
ได้ครับเบสเบสก็ได้ครับ
เออทำไมต้องเป็นน้องเบส
อายุยี่สิบแล้วยังน้องเบสอยู่เลยอ่ะ
อ่ะน้องเบสเชิญร้องเพลง
ฉันรู้ตัวดี ว่าฉันไม่มีความหมาย ให้เธอสนใจ จะเทียบอะไรกับเขา คนที่เธอห่วง ห่วงใยเธอคือเขา ฉันรู้และขอยอมลาโดยดี แค่อยากเรียกเธอที่รัก แต่เธอไม่ต้องมารัก ผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิด แค่อยากให้เธอได้รู้ I wanna love you ผิดขอโทษครับ
กลัวใจกลัวเธอนั้นจะเปลี่ยนแปรผันและกลายเป็นอื่นไป กลัวใจมันจะหายไปจากชีวิตของกันและกัน กลัวว่าอาจมีใครสักคนจะเข้ามาแทนที่ฉัน เพราะคิดถึงเธอทุกๆวัน จนห้ามใจมันไม่ไหว กลัวรักทางไกลทำ
จะบอกว่าตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับน้องแพรคือน้องแพรร้องเพลงแล้วน้องแพรก็ไม่รู้กำลังจะร้องให้ใครฟัง ล็อกแรกหาโฟกัสไม่เจอแล้วมันคือการร้องเพลงอ่ะมันก็คือการจะสื่อร้องให้ใครฟังบอกบอกเนื้อหาในเพลงกับใครอะไรเงี้ยเข้าใจไหมลูกแต่พอตอนนี้หนูร้องหนูแบบหลบตาบ้างหนูเอียงสังเกตตัวเองหนูจะเอียงไปเอียงไปเอียงไปเรื่อยๆนั่นคือเกิดจากความไม่มั่นใจของเราในการจะร้องเพลงอะไรเงี้ยนะคะต้องฝึกเพิ่มเติมแล้วกันขอบคุณทั้งสี่คนค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อตั้มครับ สุภกิจอุคำครับ อายุ สิบเก้า ปีครับผม ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่งคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
ฉันก็ไม่รู้ระหว่างเราคืออะไร มันคืออะไรที่เธอคบกับฉัน
โดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบร้องเพลงรักการร้องเพลง แล้วก็เดินตามความฝันมาโดยตลอดอะไรเงี้ย ผมเคยที่แบบไม่ไปดีกว่ายังไม่พร้อมอะไรเงี้ย แต่พอเห็นเพื่อนไปปุ๊บเราไม่น่าทิ้งมันเลย ถ้าเกิดเราไปถึงแม้โอกาสมันจะเป็นแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง มันก็คือโอกาส ก็ดีกว่าทิ้งไปเลย เพราะผมเห็นอันนี้ปุ๊บ ผมรู้สึกนี่ไง <laughs> คือสิ่งที่เราต้องการ ก็เลยมาออดิชั่นในวันนี้ครับ
ฉัน บอกกับฉันที่ฉันได้เข้าใจ ระหว่างเรามันควรเป็นเช่นไร ไม่รู้เลย
แล้วเราตบมือเพราะอะไร ในนี้เขาเขียนว่ารักเสียงตบมือ
เพราะเขา รักเสียงตบมือ อธิบายมาสิทำไมถึงรักเสียงตบมือ
ก็คือการที่เรามายืนอยู่บนเวทีอะครับ แล้วการที่เราได้มอบความสุขให้ให้กับคนดู เสียงตบมือมันคือสิ่งที่แสดงว่านั่นแหละคือความสุขที่เขาได้รับจากการที่เราแสดงออกไป
อ
แล้ว
ื
ผมรู้สึกว่า
ม
<laughs> การที่ได้รับเสียงตบมือมันคือกำลังใจชีวิตอะครับ ให้เราทำสิ่งนี้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี
ใช่ครับ
ความภาคภูมิใจที่มี
ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีจากพวงมาลัยค่ะ
นี่อยากได้เพลงผู้ชายที่เป็นแบบตะเกียมีไหม
แล้วมี
คือผมรู้รู้ว่าผมร้องเพลงได้แล้วก็ร้องเพลงอยู่ในระดับที่โอเคตั้งแต่ประถมแล้วครับ แต่ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยน้ำหนัก เก้าสิบห้า ใช่ครับ ตอนตอนมสองน้ำหนัก เก้าสิบห้า ตอนนั้นก็เริ่มประกวดร้องเพลงแล้วครับมสองน้ำหนัก เก้าสิบห้า ปุ๊บก็มีประกวดเวทีหนึ่งที่แบบคัดเฟ้นหนุ่มหล่อความมีความสามารถอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ก้มลงมองตัวเองไม่ได้แล้ว <laughs> คือถ้าเกิดเราต้องการเดินสายนี้เราจะมีแค่ความสามารถอย่างเดียวไม่ได้ ใจอย่างเดียวไม่ได้สิ่งที่เราต้องมีทั้งหมดก็คือเอ่อที่เป็นปัจจัยโดยรอบที่สามารถทำให้เราไปถึงความฝันได้
หนึ่งคนทิ้งเราให้ตาย หนึ่งคนให้ลมหายใจ หนึ่งทางคือรักจริง อีกทางก็รักฝังใจ ไม่อยากเสียใครสักคน แต่วันนี้ต้องตัดสินใจ โทษความรักมันจบเช่นไร ยังไม่รู้หัวใจตัวเอ
ฟังเพลงฝรั่งไหมครับ
ฟังครับ
ชอบใคร
ชอบเจนนิเฟอร์ฮัดสันครับ แล้วก็พี่บรูโนมาสครับพอดีผมเตรียมสากลมาเพลงเอ่อ I Have Nothing ครับ
ไม่เอาอ่ะเพลงผู้หญิงไม่อยากฟัง
จะเอาจะเอาพี่บรูโน่มา
อ๋อพอดี <laughs> ครับเพลงผู้ชายใช่ไหม
ครับ
I wanna be a billionaire so freaking bad. Buy all of the things I never had. I wanna be the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. Oh, every time I close my eyes, you see my name in shiny light. Whoa, a different city every night. Alright, I swear.
ไม่ได้แล้ว
<laughs> อ่ะก่อนของพี่สาวอะตะกี้เนี้ย
ครับ
ตะกี้ที่เตรียมเพลงของพี่สาวมา
อ๋อครับได้ครับ
เราเป็นน้องสาวเขาหรือเปล่า
เปล่าครับเปล่า
อ๋อโอเค
พอดีผมชอบร้องเพลงผู้หญิงเพราะเพราะเหมือนกับมันน่าสนใจอะไรเงี้ย
โอเค
อืม
เห็นเตรียมเพลงพี่สาวมา
ไม่เพราะพี่สังเกตมาพี่ทำงานมาเป็นสิบปีเนี่ยพอมันชอบร้องเพลงผู้หญิงขึ้นมาทีไรแล้วปวดใจตอนจบทุกทีเลย
ตอนที่ผมออดิชั่นเนี่ยผมใช้เพลงของพี่ลีเดียมามาเปลี่ยนเป็นเป็นผู้ชายเป็นเสียงผู้ชายเขาบอกเขาบอกว่าอ้าวทำไมร้องเพลงผู้หญิงเป็นตุ๊ดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ใช่ครับพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อาพี่บูมพร้อม
ทีวงทีวงพร้อมสาม สี่ป้าหนึ่งสองสาม ไป อ้าวปุ๊บเล่เล่เล่ฮาฮาลาลาลาฮีฮีแกสกิธรรมศาสตร์เชอวดีที่อยู่ลาพบขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ เบสิกเบสิกสองสี่ป้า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  หกสอง สี่ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย ควิกแสบแสบเข้าเส้น
อยากให้วันนี้เป็นแบบวันนั้น ที่เราหลบฝนอยู่ด้วยกัน
น้องกู๊ดรู้ไหมว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเดีย ต้นทุนในตัวหนูหรือหรือแบบ พวกวัตถุดิบในตัวเนี่ย มันดีหน้าเปิดแล้วก็หน้าสวยเสียงก็เพราะแต่ทีนี้เนี่ย
เสียงเพราะมาก
มันยัง control ไม่ได้